มา นี่คือเวอร์ชัน Update
Update
ครับ Update
ระหว่างเมื่อกี่ปีที่แล้ว
2 นาทีที่แล้ว
<laughs> เออแต่หลายปีแล้วเนาะ
กับตอนนี้หลายปีมากที่เราได้เจอกัน
หลายปี แต่ไม่น่าเชื่อพี่สวยขึ้นทุกวันเลยอันนี้คือ Update ใหม่ทุกวันใช่ปะ
เอาได้ไหมทุกวัน
Update ใหม่
ไม่ทุกวันแล้วก็น้ำหอม
โอเค
อันนี้มาเติม
เออ
ปกติผมจะชอบ mix
เฮ้ยแต่ผมชอบกลิ่นนี้
หลายกลิ่น
อ้าวแล้วก็คือฉีดได้เลยตอนเนี้ยให้ทายดีกว่าว่าร่างกายอาโปมีน้ำหอมกี่กลิ่น
กลิ่นนี้ก็หอม
อุ้ยหลากสีสันเออเพราะอะไรอ่ะ
หลากสีสัน เพื่ออันใดอันหนึ่งหายเราได้มีอันจริงมันเคยหายชีวิตปั่น
เออเธอพี่ไม
เดี๋ยวนะ
ป่วน
้
<clears throat> ลองคำนวณสิเผื่ออันใดอันหนึงหายมันต่างกันยังไง
แกมีกี่หูวะเนี่ย
มันจะให้ความรู้สึกที่ต่างกัน
หรอ
อันนี้แค่คิดเอง รู้สึกเองหวานเนาะ
หวานมาก
แต่หวานงี้มันจริงๆมันก็มีรสชาตินี้อยู่ในชายเหมือนกันนะ
ไอ้เห็นไหมล่ะ
ใช่ปะเพราะในชายมันก็มีรสชาติหวานเหมือนกัน จริงต้องรอไปดูว่าเป็นไงเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนจะเห็นในชาย
เออ เออ ค่ะ
ชัดๆเลยคือการรวมตัวของผู้ชายหน้าตาดี
ใช่
อุ๊ย
เยอะแยะมาก